สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผลตรวจออกแล้วยันพบสารโคเคนในร่างกายของบอสอยู่วิทยาจากกรณีสำนักงานอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องนายวรวุฒิอยู่วิทยาหรือบอสอยู่วิทยาผู้ต้องหาในคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังขับรถหรูชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐผบ.หมู่งานปราบปรามสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมานายวรยุทธ์ได้หลบหนีคดี แปด ปีกระทั่งปรากฏเอกสารจากสน.ทองหล่อว่าคดีนี้จบลงเนื่องจากอัยการไม่ส่งฟ้องผู้ใดทำให้นายวรวุฒิอยู่วิทยาสามารถกลับประเทศไทยได้จากหนังสือแจ้งผลการตรวจสารแปลกปลอมของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่นหนูจุดสามเก้าห้าทับสองห้าห้าห้าลงวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ตรวจสารแปลกปลอมที่พบในร่างกายของนายวรวุฒิอยู่วิทยาปรากฏว่าพบสารเบนโซอิเล็กโกมีนซึ่งเป็นผลมาจากการเสพโคเคนสารนี้จะไม่พบในอาหารและยาอื่นและพบสารโคเคนไทเอนซึ่งเป็นผลมาจากการเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานฉบับนี้จากแพทย์ผู้ตรวจพิสูจน์แล้วมีเหตุผลอะไรที่พนักงานสอบสวนไม่ตั้งข้อหาเสพโคเคนซึ่งเป็นสารเสพติดประเภทสองและไม่ดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยเสพสารเสพติดประเภทสองในคดีนี้ตั้งแต่แรกของการดำเนินคดีทั้งที่มีความชัดเจนของผลตรวจซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนายอานนท์นำพาทนายความทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกถึงอัยการสูงสุดและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทตระกูลดังขับรถชนตำรวจจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตพร้อมถามหาสาเหตุที่พนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการไม่ตั้งข้อหาเสพโคเคนซึ่งเป็นสารเสพติดประเภทสองและไม่ดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยเสพสารเสพติดประเภทสองในคดีนี้ตั้งแต่แรกของการดำเนินคดีทั้งที่ผลตรวจพบร่องรอยการเสพสารอย่างชัดเจนในจดหมายเปิดผนึกถึงอัยการสูงสุดและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลักฐานที่นายอานนท์แนบมาด้วยรวมถึงผลการตรวจหาสารเสพติดของนายวรยุทธ์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีลงวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าซึ่งมีเนื้อความว่าภาควิชาพยาธิวิทยาขอแจ้งเกี่ยวกับสารแปลกปลอมที่พบในร่างกายของนายวรวุฒิอยู่วิทยาตามที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อขอทราบข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง อัลฟาโซแลมเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่สี่ตามพรบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทโดยทางการแพทย์อาจใช้เป็นยานอนหลับหรือยาแก้โรคทางจิตประสาทและสามารถพบในปัสสาวะได้นานถึง สามถึงห้า วันหลังเสพ สอง เบนโซอิเล็กโกมีนเป็นสารที่เกิดขึ้นในเลือดในกระบวนการเปลี่ยนแปลงในร่างกายหลังจากการเสพโคเคนซึ่งโคเคนเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่สองตามพรบยาเสพติดให้โทษโดยโคเคนปกติจะไม่พบปนอยู่ในยาหรืออาหารและสามารถอยู่ในเลือดได้นานถึง สิบแปดถึงยี่สิบแปด ชั่วโมงหลังเสพ สาม โคเคนไทเอนเป็นสารที่เกิดขึ้นในเลือดในกระบวนการเปลี่ยนแปลงในร่างกายหลังจากการเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์ สี่ คาเฟอีนไม่เป็นยาเสพติดให้โทษตามพรบยาเสพติดให้โทษและไม่เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทตามพรบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทโดยเป็นสารที่พบได้ในชากาแฟเครื่องดื่มบำรุงกำลังน้ำอัดลมชนิดน้ำดำเป็นต้นและสามารถพบในปัสสาวะได้นานถึง สองถึงสาม วันหลังเสพจึงเรียนมาเพื่อทราบและแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบต่อไปลงชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์พลอากาศตรีนายแพทย์วิชาญเบี้ยวนิ่มหัวหน้าสาขาวิชานิติเวชวิทยาภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ